สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนะครับผมกลับมาพบมาพบกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมอยู่ไฮยูนา Channel นะครับผม สวัสดีทักทายกันนะครับผมวันพุธที่สิบนะครับผมเดือน อ่ามีนาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมวันนี้ก็สิ เดี๋ยวพาพี่น้องนะครับผมไปขับ LINE MAN นะครับผมส่งอาหารนะครับผมในจังหวัดอุดรธานีนะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนนะครับผมอ่า ตอนนี้ยังอยู่บ้านอยู่นะครับเดี๋ยวสิออกไปนะครับผมตอนนี้เปิดแอปนะครับผมแอป LINE MAN นะครับ นี่ ตอนนี้เรายังบ่ทันได้เปิดระบบนะครับแล้วก็อ่ารายได้ของมื้อนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์บาทนะครับผม ผมเติมเครดิตไว้ที่อ่า สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามากดเริ่มงานนะครับแล้วก็เดินทางเข้าไปกดงานใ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 นเมืองนะครับเพราะว่าตอนไอตอนนี้ผมอยู่นอกเมืองนะครับมันเป็นอ่าโซนที่บ่บ่ได้อยู่ในไอ้เขตบริการนะครับ นี่กดนะครับนี่ครับ แล้วเราก็มากดเบิ่งนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่นี่ครับ ที่บ่ได้อยู่ในพื้นที่สีเขียวๆนะครับ อ่าแล้วก็มีพื้นที่สีแดงๆนะครับที่ว่างานมันอ่า เด้งเยอะนะครับโซนโซนที่เป็นสีแดงๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราสิเดินทางเข้าไปกดงานกันนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาอยู่ในจุดนะครับจุดที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ให้บริการนะครับของ LINE MAN จังหวัดอุดรธานีเฮานะครับผม นี่ครับ ก็จะ วงกลมของของเฮาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เฮาก็ สามารถ รับงานได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเบิ่ง รับงานแรกกันนะครับผม ตอนนี้ก็ กด งานแรกนะครับผมงานแรกได้แล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวดู รายละเอียดนะครับผมนี่งาน อ่าเป็นร้านนะครับปั่นโป้นะครับมะพร้าวนมสดนะครับอยู่ที่ซอย จินตคามนะครับผมไปรับ สองจุด สาม ศูนย์ กิโลนะครับผมแล้วก็ไปส่ง สองจุด ห้าสาม กิโลนะครับผมงานนี้เป็นงานอ่า อ่าเป็นจ่ายคนละครึ่งนะครับจ่ายคนละครึ่งจะขึ้นอ่าตรงตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ อ่า นี่ครับ เราไปส่งที่โรงเรียนราชินูนะครับผมเดี๋ยว ตอนนี้เฮาอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับทุ่งศรีเมืองอุดรธานีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไป รับอาหารกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวกด ไปรับอาหารนะครับ แล้วก็กด แผนที่นะครับผมแผนที่ดูเนาะ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะครับผม LINE MAN สองหกสามหนึ่งครับ เอ่อตอนนี้ได้ น้ำปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้านะครับผม พอเรารับสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมา กดยืนยันการรับอาหารนะครับผม แล้วก็กดที่ แผนที่เนาะแล้วก็ ไปเลยนะครับผม เอาอาหารไปส่งลูกค้ากันนะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับอุ๊ยมีหลอดไหม โอเคครับผม อันนี้ก็ ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่าลูกค้าจ่ายผ่าน คนละครึ่งนะครับ อ่าแล้วก็กด จบงานนะครับผมบันทึกหน้าจอไว้ด้วยนะครับแล้วก็ รอรับงานต่อไปนะครับผมได้ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับผมเพิ่งจบงานแรกไปนะครับผมได้ อ่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับผมก็เหลืออยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับผม ออเดอร์ที่สองนะครับผมออเดอร์ที่สองนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับผม อ่าเป็นร้านตำแซบนะครับกรมหลวงนะครับผม เอ่อ อันนี้เป็นงานตัดเครดิตนะครับผมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับผมได้ อ่าค่าส่งสามสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็เดินทางไปรับอาหารนะครับที่ อ่าสองกิโลนะครับแล้วก็ส่งที่สองกิโลเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเนี่ยครับกด รับงานนะครับผมกด รับงานแล้วก็เดินทางไป รับอาหารนะครับกดดูแผนที่นะครับอ่า โอเคไปรับอาหารกันนะครับผมไปกันเลยวันนี้แดด ก็ค่อนข้างร้อนอยู่นะครับผม อุณหภูมินะครับผมที่เอ่อในเมือง ในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอยู่ที่สามสิบเอ็ดองศานะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถึงร้านเราก็กด พอมาถึงร้านอาหารนะครับผมเราก็กดอ่าถึงร้านอาหารนะครับผมมันก็จะขึ้นอ่าตรงนี้นะครับว่าอ่ารับอาหารที่ร้านนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับเพราะว่ามันเป็นงานตัดเครดิตนะครับ กดตกลงนะครับผมแล้วก็รอ รับอาหารนะครับผมร้านร้านอาหารเขาใช้เวลาเตรียม อาหารให้เราประมาณ แปดนาทีนะครับผม พอมาถึงร้านนะครับเราก็นำเลขออเดอร์ไปแจ้งที่ร้านค้านะครับผม LINE MAN หกหนึ่งสองศูนย์ครับ ครับผม หกหนึ่งสองศูนย์ โอเคครับ ครับ ก่อนที่ จะนำ อาหารไปส่งลูกค้านะครับก็ก่อนออกจากร้านเนาะก็ตรวจสอบออเดอร์ก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมี ตำป่ามีแคบหมูแล้วก็มี สะโพกไก่นะครับแล้วก็ ถ้าครบแล้วเราก็ กดยืนยันการรับออเดอร์นะครับแล้วก็ นำอาหารไปส่งลูกค้ากันนะครับแล้วก็กด แผนที่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทครับ ครับผม เงินทอนสามบาทครับขอบคุณมากครับผม เรียบร้อยครับ จบงานที่สองแล้วนะครับผม ได้รายได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ เดี๋ยวมากดงานที่สามกันนะครับ อันนี้เรากดได้งานฝากซื้อนะครับผมเป็นร้านส้มตำเบญจางนะครับผมก่อนอื่นก็ เราเดินทางไป ที่ร้านกันก่อนนะครับผม กดแผนที่เลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามซอยจรัญอุทิศเข้าสู่ซอยอุดรดุษฎีสอง แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยอุดรดุษฎีสอง
มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันถึงร้านนะครับแล้วก็ เราก็สอบถามราคาอาหารนะครับแล้วก็ ว่ามันตรงกับในแอปหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นตำลาวนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็เราก็ใส่ ราคานะครับแล้วก็ ระบุระยะเวลาการดำเนินการนะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับแล้วก็รอลูกค้ายืนยันออเดอร์นะครับ อันนี้พอเราส่งไปปุ๊บนะครับลูกค้าก็กด ยืนยันออเดอร์เรียบร้อยแล้วก็ ดำเนินการต่อนะครับทำการสั่งอาหารให้ลูกค้านะครับ ครับตำตำลาวอย่างเดียวครับ ลูกค้าสั่งอย่างเดียวครับ
ตำลาวของไลน์แมน
ห้าสิบบาทเนาะแม่เนาะ นี่เราก็ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวนำอาหารไปส่งลูกค้ากันนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รับอาหาร เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันการรับอาหารนะครับ แล้วก็ทาง แอปเขาก็จะ แนะนำนะครับ เป็นเวลาแนะนำเนาะสามนาทีเนาะเพื่อเดินทางไปยัง ลูกค้านะครับผมแล้วกดแผนที่นะครับ กดแผนที่ อ่า พอเรามาถึงตรงหมุดนะครับผมเราก็กดจบงานนะครับ ลูกค้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงที่หมายนะครับ แล้วก็ โทรหาลูกค้านะครับ สวัสดีครับผมไลน์แมนส่งอาหารครับ ชั้นสองอเมซอนไหมครับ อ๋อเทศบาลเหรอครับ อ้าวโอเคครับผมได้ครับ ครับ อันนี้เราก็พอมาถึงนะครับ พอเวลาเราจะเก็บตังค์กับลูกค้านะ เราก็กดดูนะครับ อ่าเราก็เก็บตามนี้เลยนะครับผม ค่าอาหารนะครับหกสิบบาทนะครับ ก็คือค่าอาหารห้าสิบบาทนะครับ เป็นอ่ามีค่าส่งนะครับสิบบาทนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปส่ง ลูกค้ากันนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอเรารับตังค์กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็กดได้รับเงินแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมรับงานต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้สามงานแล้วนะครับสามงานได้ แปดสิบเก้าจุดสองห้าสตางค์นะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ การขับไลน์แมนนะครับ ช่วงกลางวันนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ